ประมาณเมตร 20ได้ไหม แต่ว่าถ้ามาก็ น่าจะรับไหวอยู่แต่น้ำนี่ว่ามีเยอะนะแต่ว่าไม่เท่าปี54หรอกเยอะน่าแต่ว่าไม่เท่าปี54เพราะว่าดูสิเนี่ยขนาดตัวนี้เนี่ยต่างกันเมตร 20เนี่ย ประมาณเมตร 20โดยประมาณนะทางเราสูงกว่าเมตร 20ทางนู้นต่ำกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ได้อานิสงส์จากบางมาสั้นนะเพราะบางสั้นก็มีส่วนรับอยู่นะ เพราะลูกนี้ก็ผ่านมาด้วยนะ ก็จะมีประชาที่ดูทีวีช่อง 23เห็น นักข่าวเขาบอกว่า อะไร เตียวหู เตียวหูลูกนี้ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้ว เวลาประตูน้ำ ตลาดรับติดพลอยมันกี่ตัวไม่รู้ ไอ้นี่มันชลประทานใต้และเหนือเนี่ย ชลประทานเหนือนะ มันได้กี่ตัว
ไม่เป็นไรคุยเลยพี่คุยเลย
ดีเห็นว่าไม่มีคนไงเลยเอามันเลยไง เพราะว่าดูแล้ว
อันนี้มันไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เพราะว่า ดูแล้วไม่น่ามีปัญหา
นี่ท่านนายกนำทีมงานมาทำอะไรนะครับ
อ๋อวันนี้ได้นำทีมงานท่านปลัด
ครับ
ท่านประธานสภาและสมาชิกสภารองนายกรองผู้บริหารของเทศบาลตำบลบางพูน
ครับ
มาตรวจน้ำ ว่าน้ำสูงขนาดไหน
ครับ
เพราะเรามีลูกบ้านถามเยอะ
ครับ
ได้ตอบก็ถูกแต่ดูแล้วว่า
ครับ
ดูนะฮะ หรือว่า เตียวหู
ครับ
ก็ผ่านพ้นไปแล้ว
ครับผม
นะฮะก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เพราะว่าเที่ยวนี้หลายวันเลย
ครับ
อากาศก็เริ่มเปิดแล้ว
ครับผม
แล้วทางคลองรังสิตก็สูงกว่าคลองเปรมประมาณ1.20 เมตร
ครับ
โดยประมาณนะเนี่ย1.20 เมตร
ครับผม
นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้อานิสงส์จากเขื่อนบางกะสั้นด้วย
ครับ
นะฮะเพราะว่าผมปั่นจักรยานหรือขับรถไปดูบ่อย เขื่อนบางกะสั้นก็สร้างได้มาตรฐาน
ครับ
กันแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะไหลมาทางคลองเปรมได้
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
ครับ
นะฮะ
แต่ดู จากที่ลงพื้นที่ตรวจสอบที่สภาพการของประตูน้ำหรืออะไรต่างๆนี่มีปัญหาติดขัดอะไรไหมครับ
อ๋อเครื่อง4ตัวนี้
ครับ
ไม่มีปัญหานะถ้ามีปัญหาก็ประสานชลประทานเหนือได้เลยเขาจะมาทำการดูแลให้
ครับผม ครับ
แต่ต้องขอเรียนตรงๆนะติด4ตัวไม่ได้นะ
ครับ
เพราะติด4ตัวปุ๊บน้ำมันจะมากเลยทองริมคลองลูกบ้านหมู่5เนี่ยจะมีปัญหา
ครับผม
เพราะว่าทางบ้านใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะดูดออกไม่ทัน
ครับ
เพราะว่าคลองรังสิตเราเนี่ยรับทางจุฬาด้วย
ครับ
ประตูน้ำจุฬาก็ดูดข้ามมาเหมือนกันมาจาก
ครับผม
สายนครนายกคลอง1คลอง3คลอง4คลอง5อะไรละว่าไป
ครับผม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็โชคดีนะครับ ตรง คลองรังสิตวัดรังสิตเนี่ยหลักหกไม่เปิดมานะถ้าผมเห็นนะ
ครับ ครับผม
ไม่ได้เปิดมาถ้าเปิดมาอีก2ตัว
ครับ
ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะ คลองเขาเรียกคลองวัดรังสิต
ครับ
คลองเปรม ฝั่งลง
อ๋อครับผม แต่สรุปแล้วโดยรวมวันนี้ที่ดูแล้ว ไม่น่าติดขัดอะไรนะครับ
ไม่น่าติดขัดอะไรครับ
โอเค
ถ้าติดขัดประสานชลประทานมา
ได้ครับ หรือว่าประชาชนมีความเดือดร้อนหรือยังไงเนี่ยให้ประสานที่ทางเทศบาลได้เลยนะครับ
ได้เลยครับถ้าประชาชนเดือดร้อนตรงไหนก็ประสานมา
โอเค
แต่ว่าเราก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะเพราะว่าทางจังหวัดยังไม่ประกาศเป็นภัยพิบัติหรอกนะ
ครับ ได้ครับผม
ยังไม่สามารถไปใช้เม็ดเงินภาษีประชาชนได้
โอเคครับโอเคขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยนะครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ